ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งต้นไม้กันเหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งซื้อต้นไม้เอาไว้นะคะ ที่น้องแอดมินเขานัดคิวส่งเป็นวันพุธนะคะ เป็นเมื่อวานอาขอ อภัยอย่างสูงนะคะ วันนี้เรามาขอเลื่อนเปลี่ยนคิวเป็นส่งเป็นวันพฤหัสนะคะ พอดีเมื่อวานเป็นวันสารทเดือนสิบนะคะ เป็นวันพระใหญ่ อ่าทีนี้ทีมงานของเราก็ ไปวัดนะคะ ก็เลื่อนส่งเป็นวันนี้นะคะแจ้งเลขพัสดุให้เป็นช่วงเย็นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบไซส์ถุงหรือว่าไซส์เข่งนะคะ ไซส์เข่งอาจจะส่งได้ตั้งแต่เข่งเบอร์หกจนถึงเข่งเบอร์ห้าเบอร์สี่นะคะ โตกว่านั้นต้องต้องจะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้นะคะ สายพันธุ์อะไรก็จะส่งแบบแพ็คลงกล่องหรือว่ากรงไปรษณีย์ได้นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สอบถามเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้ หรือว่าดูต้นไม้แล้วถูกใจนะคะ ลูกค้าก็สั่งซื้ออาทางไลน์ได้เลยนะคะ มีหลายไซส์หลายชุดหลายราคาให้เลือก วันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งต้นไม้ให้ลูกค้าดูกันเหมือนเดิมนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ จะส่งส่งหลายช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ แอดไลน์นะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยค่ะ